สวัสดีครับ บ่ายๆวันเสาร์นะครับ วันนี้ บรรยากาศไม่ดีนะครับ เพราะว่า รถผมล้อหลังนะครับ มีล้อข้างหนึ่งข้างซ้ายนะครับ ถ้าข้างหน้าก็จะเป็นข้างซ้าย ล้อหลังนะครับ รั่วครับ ผมต้องเอารถไปปะนะครับ ก็ขับ ไปเรื่อยๆ มันสามล้อมันมีล้อหนึ่งที่ รั่วนะครับ ก็แบนไม่มากหรอก มันก็ยังพอขับไป ที่ร้านซ่อมได้นะครับ ร้านซ่อมรถนะครับ ไม่ใช่ร้านซ่อมได้ ก็ให้ชมวิวเช่นเดิมครับสองข้างทางไป ก็จะไปร้านพิกัดก็สมเกียรติการยางอยู่แยกสนมโนนนารายณ์ศรีขอรภูมิรัตนบุรีครับ ร้านนี้ผมจะใช้บริการเป็นลูกค้าประจำครับ สมเกียรติการยางนะครับ โฆษณาให้หน่อยนึง <laughs> โฆษณาให้เขาหน่อยครับสมเกียรติการยางเนี่ยครับควายเขาชอบ ผูกไว้แต่เชือกเขาจะยาวมาก คือคนเรามันต้องเกรงใจกันไหมครับ มันต้องเกรงใจกันเนาะ ให้เกียรติกันเกรงใจกันอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ตีลูกมึนนะครับ ไม่ให้เกียรติกันเลย ควายกินของเขา คือคนเรามันต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราว่าไหมครับ กินของเขาเขาก็เสียดาย กินของตัวเอง ตัวเองจะเสียดายไหม มันต้องคิดเป็นนะครับ ปลูกของไว้อะครับ ที่ก็มีเยอะแยะชอบเอาไปปลูกวนเวียนอยู่ที่สวนที่เขาปลูกต้นไม้นะครับ ไม่รู้จะ คือให้บอกผมไม่บอกนะครับ เพราะโตๆกันแล้วเนาะไม่ใช่เด็กครับ เสียความรู้สึกเปล่า เราไปบอกคุณเราก็เสียความรู้สึก คืออยู่ด้วยกันก็ให้เกียรติกันครับ อย่าลุกล้ำกันเนาะ อย่าล้ำเส้นกันนะครับพูดง่ายๆ ยิ่งเงียบก็เหมือนคุณยิ่งแบบ ไม่ให้เกียรติเราเลยอะ คลิปนี้ให้ชมวิว แล้วก็มาบ่นเรื่อง <laughs> บ่นเรื่องวัวควายเขาล่ามไว้เนาะให้กินทรัพย์สินเราอะครับให้กิน ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในที่สวนที่นา ก็รถไปปะยางนะครับล้อหลัง ด้านซ้ายครับหนึ่งล้อนะครับเหมือนรั่วครับ รั่วนั่นแหละเพราะว่าผมเติมลมแล้วมันก็ยังแฟบอยู่ ก็ให้ชมวิว แล้วก็บ่น <laughs> ครับผม น้ำมันก็แพงนะครับน้ำมัน เติม400-500วิ่งวันสองวันก็หมดแล้ว ถนนโล่งดีไหมครับ ถนนชนบทจะเป็นอย่างนี้ครับไม่ค่อยมีรถหรอกครับ ก็จะโล่ง แต่ผมรู้ว่ารถผมมัน ผิดปกติอยู่นะเพราะว่าล้อหลังด้านหนึ่งไม่ค่อยมีลม ไม่มีลมครับ แต่จะให้ผมเข็นไปมันก็เข็นไม่ได้นะ มันก็ต้องขับไปที่ ร้านซ่อมร้านเปลี่ยนยางปะยาง ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนเขาเลี้ยงกบนะผมเวียนมาหลายครั้งแล้วไม่เจอเจ้าของ เนี่ยครับเวียนมาหลายครั้งแล้วไม่เจอเจ้าของ ผมจะไปขอ สัมภาษณ์ขอข้อมูลเขาอะไร ซ้ายมือก็จะมีป่าข้าวอยู่ นะครับ เพราะโซนแถบนี้เขาเกี่ยวกันยังไม่หมด ซ้ายมือก็ยังมีข้าวตากอยู่นะครับ รู้เลยแล้วครับขับรถผิดปกติเพราะว่าล้อหลังแบบ ไม่มีลมเนาะ มันก็จะกระแทกกระแทกนะครับเราก็รู้ เนี่ยยังมีข้าวตากอยู่นะครับ โซนนี้ข้าวตากข้าว จริงๆแล้วเขาห้ามนะครับห้ามตาก มันมีกฎหมายห้ามอยู่ มันเป็นสิ่งกีดขวางนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เจ้าของข้าวก็ต้องรับผิดชอบนะครับ เนี่ยครับก็ตาก ขวามือนะครับ แนวยาวนะ นี่ครับข้าวยังตากอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอสนมนะครับเข้าอำเภอสนมแล้ว มันจะออกไปทางนู่นนะครับบ้านแคนน้อยนะครับ ร้านที่ว่านะครับ เดี๋ยวผมจะออกถนนใหญ่แล้ว เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ออกถนนใหญ่แล้ว ไปร้านสมเกียรติการยางครับ สมเกียรติการยาง ครับ ตาม ก็ชะลอก่อนมีรถมาไหมรถสวนมาไหม ไม่มีโล่งครับ ไปได้ จะเพิ่งเลี้ยวนะมอไซค์ อันนี้เขายังไม่ได้ตากกลางถนนนะครับ ซ้ายมือเขาตากขอบถนนเนาะ ผมก็จะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ ถึงจะแวะมาปะยาง เพราะว่าปั๊มน้ำมันมันจะเลยไปหน่อยนึง แล้วก็ยกแล้วก็ตีรถกลับ อันนี้ก็ตากได้ไม่น่าเกลียดอ่ะเพราะว่าเลนถนนเยอะถนนใหญ่เนาะก็ตากถนน ก็ได้แหละ จี้มาจี้มา อ๋อไปด้านโน้นแซงซ้ายไว้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปผม คนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมสละเวลา หรือให้เกียรติมาชมคลิปที่ผมลงช่องผมเนาะสำหรับวันนี้เกษตรนักพาชาแนลก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ